เปียกเล่นน้ำไม่เปียก
หนูกอดคอพ่อสิลูก โอ้ยตูนน้องไนท์จะหล่นอยู่แล้ว
เอาไปแบบ
เอาใส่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 ไม่ใส่ไม่ได้
โอ้ย
<laughs> น้องนาย น้องนาย <laughs> ให้น้องหน่อย ไหนพ่อล่ะ <laughs> พ่อทำอยู่ตรงโน้น